เนื้อหาในการบรรยายเป็นความรู้หลักแนวคิดของศาสตร์การแพทย์หยวนสือเตี่ยโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมติดตาม
เราคือครับ
เชิญครับ
แล้วแล้วมันปวดท้องน้อยนี่ต้องกดตรงไหนครับ
ปวดท้องน้อยปวดตรงไหนครับ
ปวดท้อง ครับ ตรงใต้เข็มขัดลงมา
ตรงใต้เข็มขัดลงมาตรงประมาณนี้นะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ตรงประมาณนี้ก็คือยังเป็นข้างบนอีกอยู่ดี
มันมวน
เพราะว่ามันอยู่ตรงขาหนีบ
ไม่ใช่ครับมันมันขึ้นมาตรงสะดือครับ มันจะมวนตรงสะดือครับ
เข้าใจ ถ้ามันอยู่ตรงสะดืออยู่ตรงนี้นะครับ
ครับครับ
อยู่ตรงนี้นะครับ สะดือตรงนี้
มันมันมันลงมาถึง มันลงมาถึงไอ้ไอ้ตรงท้องน้อยเลยครับ
ตรงนี้ท้องน้อยตรงนี้
ครับครับครับ
นะครับ ท้องน้อยก็คือตรงนี้
ตรงเนี้ยครับตรงที่เราตือจีเนี่ยครับ
อ่า ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือตรง
ครับครับ
เอ่อ สะโพกส่วนบน เห็นไหมครับสีมันเป็นแบบนี้
ครับครับ
ก็คือตรงบริเวณนี้
อ่าฮะ
อ่า ก็คือตรงท้องน้อยก็คือบริเวณนี้ บริเวณนี้ก็คือสะโพกส่วนบน
ครับครับเราต้องกดตรงไหน
ตรง ก็ต้องกดตรงข้างๆกระดูก ข้างๆกระดูกเชิงกรานตรงนี้นะ ไล่ไปจนถึง เอ่อ กลางลำตัวทางด้านข้าง
ครับ ไล่ไล่ไปตามยาวเหรอครับ
ครับ ไล่ ไล่ออกไป ไล่ออกไปข้างนอก ไล่ออกไปจากตรงนี้ไล่ออกมา
โอ้
เอ่อ ไล่ออกมาทางนี้ นะครับ ไล่ไป
แล้วเราเราเราต้องประคบร้อนต้องคบต้องประคบร้อนกับกินน้ำขิงด้วยไหมครับ
ไล่กดไปเรื่อยๆ ใช่ อันนี้ไม่ต้องถามครับ อันนี้ต้องทำ
ครับครับครับ ครับ ต้องทำคู่กันไป
<laughs> ใช่ครับ
มันมันนั่งนั่งมากๆนานๆเนี่ยมันจะเป็นครับ
ครับ เพราะฉะนั้นพระอาจารย์ต้อง ต้องเน้นประคบร้อนด้วย นั่ง นั่งปั๊บก็ต้องประคบร้อนเป็นประจำ นะ ก็จะต้องมีกระเป๋าน้ำร้อนวางไว้ที่ตัก
เราซื้อครับต้องประคบหลังด้วยไหมครับประคบ เอ่อแต่ตัวหน้าเหรอครับ
เอ่อ ตรงหลัง คือจริงๆแล้วมันต้องประคบรอบๆเลย
ครับครับ
ข้างหลังก็ประคบไม่ได้เสียหายอะไรเนี่ย โดยเฉพาะข้างหลังตรงที่เรากดแล้วตรงเอวเนี่ย ต้องเอากระเป๋าน้ำร้อนใส่ แล้วข้างหน้าก็เอากระเป๋าน้ำร้อนใส่
ก็ได้ผลนะทำแล้วได้ผลครับ
ดีครับ แต่ก็อย่างที่ว่าพระอาจารย์ต้องดูแลสุขภาพหน่อย เพราะว่า เอ่อ พระอาจารย์ก็เรียกว่ามีต้นทุน เอ่อพลังร้อนไม่
เยอะ
ไม่เยอะ
เยอะ ครับ
ต้นทุนไม่เยอะ ใช้หมดเร็ว โอเค ถ้ายังไม่มีคำถามนะครับ เราซื้อก็จะแนะนำ เอ ไอ ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าไปเจอ เฟังก์ชันไปเจอสิ่งที่มันทำได้เยอะแยะ นะครับ เราซื้อก็มาคุยให้ฟัง นะครับ อย่างเช่นที่เราซื้อส่งไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น คลิปอะไรต่างๆนานา นะครับ แล้วเราซื้อตรงนี้ก็เอายกตัวอย่างตัวหนึ่งให้ให้ดู อันนี้เราสามารถไปดูได้ ซึ่งเราซื้อมีฝากลิงก์ไว้อยู่ใน อยู่ใน คลิปต่างๆที่เราเปิดดูนะครับ นี่ยกตัวอย่างตรงคลิปนี้นะครับ อันนี้ก็คือเราซื้อก็ใช้ เว็บไซต์ที่เป็น จุดปฐมเหตุก็คือการแพทย์หยวนสือเตี่ยนที่เป็นคู่มือนะครับ ใส่ข้อมูลเข้าไปให้มันไป สร้าง เขาเรียกสรุปข้อมูลออกมา สิ่งหนึ่งที่เราซื้อเพิ่งเจอก็คือตรงนี้นะครับ ตรง ผังแผนผังความคิด นะครับขอโทษ แผนผังความคิด ความจริงตรงนี้มันมีอยู่นี้แล้วนะครับ เราซื้อไปกดผิด โอเคเดี๋ยวกดให้ดู เนี่ยมันจะถ้าเรากดเข้าไปตรงนี้นะครับ เราก็จะสามารถดูได้ว่าอันนี้คือการแพทย์หยวนสือเตี่ยน การแพทย์จุดปฐมเหตุ แล้วมันก็มีหลักการหลักการทฤษฎีเหตุปัจจัยและผล ถ้ามันมีจุดตรงนี้นะครับ เราไปเปิดดูได้ มันก็จะเลื่อนกันไปผล นะครับ มันก็จะเป็น ผลเหตุปัจจัย มันก็จะแยกเป็นเป็นเป็น เอ่อ เอ่อเป็นเครือข่ายออกมา เสร็จแล้วตรงผลเนี่ยเราก็ไปกดดูอีกได้ ผลมันก็คืออาการเจ็บป่วยแล้วก็ความเสื่อมชราก็เหมือนกับรูปที่เราเห็น นะครับ ซึ่งจากตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถไปกดดู กดดูรายละเอียดมันได้ อย่างเช่นความเสื่อมชราเราก็กดเข้าไปอีกทีหนึ่ง นะครับ มันก็จะมันก็มันก็จะสร้างเรื่องความเสื่อมชรามาให้เราดู นะครับ เนี่ย พอกดตรงนี้ปั๊บมันก็จะมี ขยายความ ว่าไอ้อะไรต่างๆพวกนี้ นะครับ มันก็จะขึ้นมาเราก็สามารถไปอ่านเพิ่มเติมได้ นะครับ จากตรงนี้เราก็จะเห็นได้ว่า เอ่อ เอ ไอ มันช่วยเราได้เยอะนะครับ ซึ่ง นะครับ อย่างเหตุตรงนี้ อันนี้เรายุบทิ้ง พอเรามาดูเหตุตรงนี้ มันก็จะมีกายป่วยกับขาดพลังร้อนก็ไม่ผิดนะครับ ตามหลักของหยวนสือเตี่ยน ถ้าเรามาดูปัจจัย ปัจจัยนี้ก็มีปัจจัยดีกับปัจจัยร้าย ปัจจัยดีมีอะไรก็คือปัจจัยดีที่มาใช้ประโยชน์ได้ มันกดลงไปปั๊บ มันก็จะมีแหล่งพลังร้อนออกกำลังกาย การพักผ่อน ทัศนคติที่ดีก็คือปัจจัยดี ต่อมาก็คือปัจจัยร้ายคืออะไรก็คือความโกรธความเครียดความเมื่อยล้าก็คือตรากตรำนะครับเราทำงานหนัก นะครับตัวเมื่อยล้าตัวมันเองเนี่ยมันก็คือ มันมันจริงๆแล้วถ้าเราบอกว่าความเมื่อยล้าตัวมันเองเนี่ยมัน ดูเหมือนจะเป็น ผลนะครับ แต่เนื่องจากว่ามันคือความตรากตรำถ้าว่าตรากตรำก็คือทำงานหนัก ทำงานไม่ได้พักผ่อน นะครับอันนี้ก็คือปัจจัยที่ไม่ดี นะครับเราสามารถไปกดดูรายละเอียดพวกนี้ได้ แล้วก็การ ปฏิบัติ ทางคลินิกก็คือภาคทฤษฎี นะครับเราก็สามารถอันนี้คือ ภาคทฤษฎีอันนี้คือภาคปฏิบัติ เราก็สามารถมาเปิดดูภาคทฤษฎีมีอะไรบ้าง ก็คือการสังเกตการวินิจฉัยการกดนวดการดูแลสุขภาพอันนี้ก็คือภาคปฏิบัติการดูแลสุขภาพมีอะไรเรากดเข้าไปมันก็จะบอกว่าการ ใช้แหล่งพลังร้อนการออกกำลังกายการพักผ่อนนี่ก็คือภาคปฏิบัติที่เราจะทำนะครับอันนี้ก็เป็น เขาเรียกภาษาอังกฤษเรียกว่า mind map นะครับแต่ในนี้เขาเรียกว่าผังภูมิ ความคิดนะครับเพราะฉะนั้นก็ ก็แนะนำให้ให้สมาชิกเข้าไปเปิดดู เอ ไอ พวกนี้นะครับก็จะเป็นความรู้ นะครับทำให้เราได้ศึกษาอะไรต่างๆได้เยอะ อย่างเช่นตรงนี้ก็เป็นวิดีโอซึ่งเราก็เปิดได้ แล้วแม้กระทั่งว่าเราอาจจะมาลองทำข้อสอบอยู่ตรงนี้ก็ได้ นะครับ ถ้าเราเอ่อ กดไว้อยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่หนึ่งมันก็จะไป ทำข้อสอบมาให้เราลองทำดู นะครับซึ่งมันก็เป็นความรู้ที่มันดึงเอามาจากข้อมูลในนี้ แล้วก็มาทำเป็น ข้อสอบให้เราตอบ เราตอบผิดตอบผิดถูกมันก็จะให้คะแนนซึ่งเป็นการเรียนรู้เอ่อ เรื่องต่างๆได้ดีพอสมควรนะครับ ดูเหมือนเราซื้อก็จะมีแชร์ไว้ใน ลิงก์ต่างๆในลิงก์ต่างๆอย่างเช่นอยู่ใน คลิป ต่างๆนะครับอย่างเช่น ถามตอบวันอังคาร อันนี้ก็คืออันนี้เราจะพูดถึงวันพรุ่งนี้ นะครับ อย่างเช่นตรงนี้เราก็มาดูคลิป สมมติว่าเราเปิดดูคลิปนี้ นะครับ
สวัสดี
อ่าฮะ
สวัสดีครับสมาชิกครอบครัวหยวนสือเตี่ยนทุกคน
คือเป็นคลิปของ แล้วเราก็มาดูตรงนี้
สวัสดีครับ
อ่า ตรงนี้มันก็จะมี มีลิงก์ให้เราเข้าไปตรง ตรงนี้นะครับ ตรงที่คำบรรยาย พอตรงเข้าไปทำบรรยายเนี่ย มันก็จะมี อ่า คำบรรยายว่าภาษาจีนอย่างนี้
อาจารย์จางจะอธิบายรายละเอียด
นะครับ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นที่เราดึงดึงข้อมูลมา อันนี้ก็เราก็ไปศึกษาไปอ่านได้ แล้วก็ตรงนี้ก็คือข้อสอบที่เราซื้อพูดถึงเมื่อกี้นี้ มันก็จะออกมาเป็นคล้ายๆลักษณะถามตอบ ถามอย่างนี้ ตอบอย่างนี้ ถามอย่างนี้ ตอบอย่างนี้ เป็นตัวอย่างให้เราได้ศึกษาข้อมูลเพิ่มครับ แล้วเอ่ออย่างเมื่อกี้นี้เราซื้อให้มันทำข้อสอบ แล้วมันทำเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะมาเราก็มาเปิดดูได้นะครับ อย่างเช่นเขาจะถามให้เราถาม ถามว่าตามทฤษฎีการแพทย์หยวนสือเตี่ยน ตามทฤษฎีการแพทย์หยวนสือเตี่ยนอะไรคือเหตุ ที่แท้จริงของอาการเจ็บป่วยและความเสื่อมชรา มันก็จะมี เอ บี ซี ให้เราตอบนะครับ A ก็คือเนื้อเยื่อเสียหายและเนื้องอก ใช่หรือไม่ใช่แล้วก็ไปตอบดู กายป่วยและขาดพลังร้อน อันนี้คือเหตุนะครับ การกดนวดที่ไม่เพียงพอ อันนี้ก็ไม่ใช่ ความโกรธความเครียด อันนี้เป็นปัจจัย เพราะฉะนั้นกายป่วยและขาดพลังร้อน ถ้าเราตอบถูก มันก็จะขึ้นสีเขียวให้ บอกว่าถูกนะครับ แล้วเราก็ถัดไปก็ไปอ่านข้อสอบต่อไป แล้วตรงนี้เราสามารถอธิบายได้ ก็มากดคำอธิบาย มันก็จะขึ้นคำอธิบายให้เราว่าทำไมถึงตอบแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเรียนรู้ได้กับ เอ ไอ นะครับ ก็อยากจะฝากสมาชิกไปกดดูไปเล่นๆนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อต่อไป อันนี้ข้อที่สอง ทั้งหมดมีแปดข้อ เขาบอกการแพทย์หยวนสือเตี่ยนจำแนกเจิ้งว่าเป็นลักษณะอาการแบบไหนนะครับ บาดแผลและโรคผิวหนัง อันนี้เป็นจ้วงมันไม่ใช่ ภาวะเลือดออกที่สังเกตได้ก็ไม่ใช่ ก้อนเนื้อก็ไม่ใช่ อาการที่มองไม่เห็นแต่รู้สึกได้นะครับ อันนี้ก็คือ เอ่อ แต่เราไม่แน่ใจเราก็มาบอกใบ้คำใบ้ มันก็จะมีใบ้ว่าลองนึกถึงความแตกต่างระหว่างสิ่งที่เป็นนามธรรม ความรู้สึกและสิ่งที่เป็นรูปธรรม สิ่งที่มองเห็นได้ อันนี้มันก็บอกใบ้เราเรานะครับ แล้วเราก็มาเลือกคำตอบที่ถูกต้อง สมมติว่าถ้าเราซื้อเลือกผิดนะครับ มันก็จะขึ้นมา อันนี้ไม่ถูกนะครับ แล้วอันนี้ อันนี้ถึงจะถูกนะครับ มันก็จะขึ้นสีเขียวไม่ถูก มันจะขึ้นมาอย่างนี้ให้ แล้วก็มากดดูคำอธิบายก็ได้นะครับ แต่มันไม่รู้ไปแสดงอยู่ตรงไหน โอเค ก็ไม่เป็นไร อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ เอ ไอ เราเข้าไป เอ่อ ดูได้นะครับ เราซื้อก็จะพยายามแชร์ลิงก์ไว้อยู่ในที่ต่างๆ โดยเฉพาะตรงคลิปตรงนี้ครับ เราก็สามารถที่จะไปดูได้
รบกวนสอบถามนิดนึงนะคะ
ได้ครับ
พอดีวันนี้ เอ่อปกติก็จะกินน้ำขิงเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ แบบชง
อืม
กินเรื่อยๆเรื่อยๆทั้งวันพอดีวันนี้
อืม
น้องเขาเลี้ยงวันเกิดก็เป็นเค้กแต่เป็นเค้กไอติม
<laughs>
ก็เลยเอ้าสักวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะพอกินเข้าไป
อืม
รู้สึกปวดท้องแล้วก็ท้องเสีย ก็เลยมานึกถึงตอน
อืม
เคยพูดที่บอกว่า ว่า เอ่อ ตอนที่ว่าเราเรากินเผ็ดแล้วมันท้องเสีย
อืม
อาการเหมือนกันไหมคะเราคือที่ว่าเหมือนเหมือนว่าองค์กายเราเหมือนว่าเรากำลังปรับ ให้มันร้อนอยู่แล้วเรากินแบบเย็นจัดเข้าไป มันก็เลยท้องเสียอันนี้จะจะใช่ไหมคะอันนี้ถามดูนะคะ
โอเค โอเค ท้องเสียเนี่ยจริงๆแล้ว เอ่อ ถ้าในแพทย์แผนปัจจุบันนะ เขาก็มีคน เอ่อ พูดมาอย่างนี้นะ ซึ่งแท้จริงเราจะไม่รู้ แต่เราซื้อเคยฟังมาแบบนี้ เขาเป็น เขาเป็น กระบวนการอย่างหนึ่งที่ร่างกายเรา ทิ้งของที่มันไม่ดี เพราะฉะนั้นเราท้องเสียสักพักหนึ่งเราก็หายเอง แต่ให้สังเกตดูว่า อ่า หลังจากท้องเสียแล้ว เรา เรากำลังกายตกไหม ถ้ากำลังกายไม่ตก ไม่ต้องห่วง ถ้ากำลังกายตก นะครับ มันก็ มันก็ต้อง ต้องระวัง นะครับ แต่ว่าท้องเสียนั้นมันรุนแรงเกินไป นะครับ เพราะฉะนั้นกระบวนการที่เราถ่ายของออกมาเนี่ย ก็แปลว่าร่างกายเรามันแข็งแรงพอที่มันจะขับของที่ไม่ดีออกมา แต่เราซื้อก็ไม่ เราซื้อก็เชื่อว่ามันไม่ใช่ว่ากินลงไปปั๊บก็ท้องเสียเดี๋ยวนั้นเลย ถูกต้องไหมครับ
ค่ะมันมันสักสักพักหนึ่งนะคะสักประมาณสองสามชั่วโมง
อ่า ชั่วโมง
สักสองสองชั่วโมง สองชั่วโมง
ใช่ ใช่ เพราะแบบนั้นกินลงไปปั๊บเนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่าคือมันเย็นไง มันเย็นแล้วก็มันอาจจะมีพวก เอ่อ ที่ไอติมเนี่ยมันก็เป็นเป็นพวกไขมันพวกอะไรพวกนี้เยอะ น้ำตาลเยอะ ร่างกายเรามันก็
ค่ะ
เอ่อ มันรู้สึกเป็นส่วนเกิน มันก็ไปถ่ายออก ทีนี้ถ่ายออก ถ่ายเสร็จแล้วท้องเสียเสร็จแล้ว มันก็จบเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะเอ่อก็ร่างกาย
อ่ะ
เอ่อหมายถึงว่าไม่ไม่ได้
ถ่ายกี่ครั้ง
เอ่อ ไม่ ไม่ได้เลยครั้งเดียวค่ะ
อ่ะ
ครั้งเดียวแล้วก็หาย
โอเค เออ ครั้งเดียวแล้วก็หาย แต่ว่าเราก็ไม่รู้สึกเหนื่อย ก็ไม่รู้สึกอะไร ถูกต้องไหม
ค่ะ
เอ่อในตรงนี้เนี่ยถ้าเอาตามที่เราซื้อพูดเมื่อกี้นี่นะมันก็คือร่างกายทำงานเพื่อเอาสิ่งที่มันรับไม่ได้มันย่อยไม่ได้มันทำงานไม่ได้เอาออกอย่างรวดเร็ว ทีนี้การที่มันจะเอาออกอย่างรวดเร็วเนี่ยก็แทนว่าท้องไส้เราเนี่ยมีกำลังพอ ทำงานตรงนี้ได้ดี เพราะฉะนั้นของพวกนี้มันก็จะไปไม่ไม่ไปเอ่อ หมักหมมอยู่ในร่างกายเรา ทำให้เราร่างกายเรามีเอ่อสภาพที่ไม่ดีต่อมาก็คือถ่ายทิ้งทิ้งจบไป นะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่น่าตกใจอะไร นะครับ ก็เป็นเรื่องปกติที่กำลังกายดีครับ
อันนี้อันนี้ คือคือแบบสงสัยเฉยๆเลยค่ะพอดีคิดถึงคำที่ตอนนั้นที่เคยถามเราซื้อครั้งก่อนนะคะ
อืม อืม
ที่คือ ที่เราซื้อที่บางให้ฟังว่า
อ่า อ่า
มันแก้ว โดน โดนความร้อนแก้วเย็นแล้วก็โดนความร้อนมันก็เลยแตก ก็คือเหมือนเกิดภาวะ
อ่าถูกต้อง
เสียเลย
ถูกต้อง
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
ก็ก็ประมาณนี้คือเราซื้อเปรียบเทียบให้เห็นเห็นภาพว่ามันมันเป็นกระบวนการ ปรับตัวของร่างกาย เพราะฉะนั้นกระบวนกระบวนการปรับตัวของร่างกายเนี่ยมันก็แล้วแต่
สม
ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นได้ว่าอาการท้องเสียความจริงแล้วเนี่ย เอ่อมันท้องเสียเพราะว่าคุณกินอาหารเป็นพิษที่เขาบอกว่าอาหารเป็นพิษก็ได้ นะครับอาหารเป็นพิษก็คือเอ่อเรา อาหารที่ไม่ดี ในร่างกายของเราร่างกายของเรารับไม่ได้ก็รีบเอามันออก จริงๆแล้วมันยังไม่ถือว่าเป็นเอ่อโรคภัยไข้เจ็บด้วยซ้ำ แต่มันเป็นอาการที่เหมือนกันกับที่เราท้องเสีย บางคนท้องเสียเป็นเรื้อรังอย่างนี้ไม่ได้ วันหนึ่งท้องเสียหลายๆครั้งอย่างนี้ไม่ได้อย่างนี้ก็คือเป็นความเจ็บป่วยละ นะครับถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันอย่างเช่นว่าวันหนึ่งถ่ายสี่ห้าครั้ง เอ่อถ่ายเป็นน้ำสี่ห้าครั้งอย่างนี้เนี่ยเรานิวินิจฉัยว่าเป็นภูมิกายเย็นละ นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเติม พลังร้อน นะครับ
ค่ะ
เอ่อในขนาดกลับกัน มันก็มีบางคนท้องผูก ท้องผูกจะอึดอัดมากแต่มันไม่ถ่าย เราก็ถือว่าภูมิกายเย็นอีกเหมือนกัน เพราะว่าลำไส้เราทำงานไม่ได้ นะครับอย่างเราซื้อรู้สึกว่าตัวเองสองสามวันนี้ถ่ายเอ่อกระปิดกระปอยถ่ายไม่ค่อยดีคือถ่ายยากนะครับเอ่อเหมือนกับที่เขาบอกถ่ายแข็งอะไรพวกเนี้ย ถ้าเราซื้อเป็นอย่างนี้ปั๊บเราซื้อก็จะเพิ่มเพิ่มปริมาณขิง กินขิงผงเพิ่มขึ้นกินหลายเวลาเพิ่มขึ้น แล้วมันก็จะทำงานของมันเองแล้วก็มันก็จะไปถ่ายได้ปกติของมันเองแล้วมันก็จะหายเองเพราะฉะนั้นท้องผูกเราก็ถือว่าภูมิกายเย็น หายมากเกินไปเราก็ถือว่าภูมิกายเย็น นะครับแต่กรณีอย่างนี้เราซื้อมองว่าเป็นการ เอ่อทำงานปกติของร่างกายที่ ซึ่งเอ่อเอาของที่ไม่ดีออกจากร่างกาย เราจะมองเป็นแบบนี้นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรา
ขอบพระคุณค่ะ
เอ่อเราก็มาดูว่าหลังจากเรามีอาการท้องเสียแล้ว กำลังเราตกไหมถ้ากำลังตกก็ต้องเติม พลังร้อนถ้ากำลังไม่ตกก็ไม่เป็นไรไม่ไม่มีอะไรน่าห่วง นะครับเพราะฉะนั้นเรียนเหยียนสือเตี่ยนถ้าเราเข้าใจ ชัดเจนเนี่ย เอ่อเราแทบจะไม่ต้องกังวลกับสุขภาพเราเท่าไหร่ เราก่อนที่เราจะป่วยเราก็รู้ว่าเราต้องทำยังไงที่ไม่ให้มันป่วย นะครับ หรือให้มันป่วย ช้าหน่อยให้มันป่วยก็หายเร็วหน่อยเรามีวิธีการของเรา
เอ้เขาถามนิดนึงเกี่ยวกับอาม่าเนาะ
ได้ อืม
อาม่าก็คือวันนี้ เขาเวขาที่บอกว่าวันวันนั้นเคยพูดว่าหกล้มใช่ไหมคะหกล้มเนาะ
อืมฮึอืมฮึ
ทีนี้ก็ ขานะเขาอยู่เฉยๆก็ ก็ไม่เจ็บนะที่ที่เขา สามารถจะเอ่อถ้าขึ้นไหวนะ เขาจะเจ็บที่หัวเข่ากับ ที่เอ่อผู้กุกกออ่ะตรงนี้อ่ะ
อ่าอ่า โอเค
อืม อยู่เฉยๆไม่เจ็บแต่ว่าถ้าขึ้นไหวเขาจะเจ็บ ขึ้นไหวอ่ะ
อ่า ถ้าเคลื่อนไหวเจ็บตรงนี้ นะครับก็คือตรงขาหนีบ ถูกไหมตรงขาหนีบตรงนี้ใช่ไหม
ฉันอยู่ใช่ ใช่ใช่ใช่
อ่า แล้วก็เจ็บที่หัวเข่าใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่เลย
อ่าเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นถ้าพูดอย่างนี้เนี่ย เอ่อหัวเข่าเนี่ยมันเจ็บ ตรงไหนเจ็บตรงกลางตรงกลมๆตรงนี้
เออกลมกลมตรงนั้นกลมกลมค่ะอยู่เฉยๆไม่เจ็บขึ้นไหวนิดหน่อยจะขึ้นไหวถ้าขึ้นไหวก็เจ็บนิดหน่อยตอนนี้ดีขึ้นนะเจ็บนิดหน่อยเมื่อก่อนเจ็บมาตอนนี้นิดหน่อยค่ะนิดหน่อยขึ้นไหวจะเจ็บนิดหน่อยกลมๆค่ะวิสาบ้านี่กลมๆค่ะเราซื้อ
ตรงนี้ อ่ากลมๆครับ ครับตรง อ่าถ้าเจ็บตรงลูกสะบ้านี่ต้องกดสองเส้นนี้ ต้องไปหาดูว่ามีสองเส้นนี้ไหมถ้ากดไม่ได้ก็หาเอ่อน้ำมันหรือหาอะไรที่มันร้อนๆมาถูตรงนี้หรือทำโคนขิงถูตรงนี้ประคบตรงนี้ ตรงสองเส้นเนี่ยนะ
อ๋อ
อ่า
สงเสี้ยนก็ไม่ไม่ส่งข้างบนใช่ไหมแต่แต่เออแค่นี้เองเหรอคะที่ที่ใกล้ๆนั่นแหละ
แล้ว ถ้าถ้าแน่ใจว่ามันเป็นมันเป็นลูกสะบ้าตรงนี้อะไม่ต้องขึ้นไปข้างบนก็ได้
ก็สั้นๆใช่ไหมคะ อืม
นะครับ
อ๋อ
ไม่ต้องกดขึ้นมาจนถึงเอ่อตรงสะโพกตัววี
อืม
ไม่ต้องกดขึ้นมาแต่ถ้าจะดีก็คือตรงที่อาม่านั่งอ่ะ
อืม
ต้องมีกระเป๋าน้ำร้อนหรือมีอะไรอุ่นๆอยู่ตรงนี้เป็นประจำ นะครับ
โอ้โอ้ค่ะโอ้ตัวตัวเอวตัวนี้สะโพกเนาะ
โอเค ใช่ตรงเอวตรงเนี้ยทีนี้ที่เมื่อกี้บอกว่าฟู่กูโกก็คือตรงขาหนีบตรงนี้
อืม อืม ขาเหน็บใช่ค่ะ
เอ่อขาหนีบตรงนี้เคลื่อนไหวแล้วเจ็บ นะครับก็แปลว่ามันเป็นไปไหนหาย อยู่เฉยๆมันไม่เจ็บแต่เคลื่อนไหวมันเจ็บก็คือมันเป็นไปไหนหายถ้าเป็นไปไหนหายเนี่ยเรายังถือว่าเป็นต่างที่
อ่า
เป็นกายป่วยต่างที่ก็คือจุดปฐมเหตุก็ลองไปกดอยู่ที่ตรงสะโพกส่วนบนเพราะว่าสะโพกส่วนบนมันคุมมาจนถึงก้นย้อยตรงนี้กับข้างหน้ามันคุมมาจนถึงขาหนีบตรงนี้
ใช่เฉพาะสบนกดก็เขาเจ็บนะเจ็บค่ะใช่สมบนเจ็บค่ะ
อ่า ตรงนี้เจ็บใช่ไหมตรงนี้เจ็บใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า
สมบนเจ็บใช่ใช่
โอเค ก็แสดงว่ามันมีจุดเจ็บอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็ต้องไปค่อยๆกดให้เขาวันหนึ่งกดสักครั้งสองครั้ง
อืม
แล้วก็เวลาเขานั่ง
ในอย่างนี้
ก็ประคบ
อืมค่ะ
อืม
ค่ะในอย่างนี้เอ่อแปลว่าอาม่าเขาเขาไม่ได้เล้าใช่ไหมคะ กระดูกไม่ได้เล้าแน่หรือเปล่าอันนี้เขาไม่ได้เล้าใช่ไหม
ฮะ กระดูกร้าวเหรอ
ไม่ไม่รู้แต่หนูไม่ได้เอ็กซเรย์เพราะว่าน่าไม่น่าจะล้าวนะถ้าล้าวเขาก็ต้องเจ็บบ้างใช่ไหมเราซื้อ
โอ้ ถ้าร้าวนี่มันจะเจ็บมากกว่านี้เราเราคือร้าวนี่เราจะอยู่ท่าไหนก็เจ็บ
อืม โอ้ โอ้ก็สงสัยไม่ล้าวเพราะว่า
เออ
เออหนูหนูให้เขาเกว่งขา ถ้าเขาเกว่งขาเกว่งเกว่งที่นิดหน่อยก็ยังไม่เจ็บแต่ถ้าเก่งเกว่งที่เอียงเอียงเอียงเนี่ยไม่เจ็บถ้าตรงๆเขาจะเจ็บที่ตัวที่ผูกกอง
ใช่ เออ
นี่
ใช่ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยมันจะต้องเป็นที่ที่ตรงนี้ละ
ตรงตรงเอวเนาะตรงเอวใช่ไหมฮะ
ที่ตรง ตรงเอวละ ครับใช่ตรงเอวละ
อืมอืม เอ่อตรงตรงเอวเขาเขาปวดเขาปวดใช่เมื่อวานปวดเขาเจ็บ
ใช่
อืมอืม
ใช่
โอ้พูดถึงเออเราสืบว่าเออต้องใช่อืมที่นั่งให้เขาพกตัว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 เอวเนาะ
ก็เป็นที่ตรงเอวละ ใช่ตรงเอวตรงนี้
กลางคืนพกอย่างเดียวใช่กลางวันแต่โอ
ใช่
้ แต่ยกขาก็ไม่ขึ้นด้วยแสดงเอวเขายังไม่ได้นะยกขาขึ้น ยกขาขึ้นสูงไม่ได้เลยค่ะ
ใช่ก็ เออก็ต้องลองกดตรงนี้ดู
เพราะอย่างนั้นแหละ
แต่ทีนี้เนื่องจากว่าอาม่าก็อายุเยอะแล้วเราซื้อไม่รู้ว่าแก คือนั่งนานนอนนานนี่มันมันก็จะลำบาก มันก็ต้องก็ต้องเคลื่อนไหวอืม
เออเออก็เดินเดินนิดหน่อยเดินได้โอสีขาเขาเดินได้แต่ว่าคนเก๋เนาะเดินเขาจะเมื่อยเขาบอกเมื่อยหาเขาจะไม่อยากเดิน
อืมได้ เออเออ <laughs>
มันเก๋ใช่ใช่
เข้าใจ เออใช่ไม่ใช่เออ
ใช่ ถามทุกวันบอกว่าดีขึ้นไหมยังไม่ค่อยเจ็บบางทีก็เจ็บอัลไซเมอร์เขาก็พูดก็รู้เรื่องหรือเปล่าหนูก็ไม่แน่ใจเขา
ดีดี อืม อ๋อ
<laughs> บางทีถามว่านี่ถามเจ็บไหม ก็เจ็บนิดหน่อยพวกนี้ถามว่าไม่เจ็บไรอะไรก็ไม่ทราบเลยเพราะคนเก๋เขาก็จะไม่ได้เนาะ
เออใช่ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
แต่เมื่อยอย่างเดียวเขาเมื่อยเขาพูดเหมือนเมื่อยประจำเมื่อย
อ่าอ่า
อืมเมื่อย
อ่า
อืม
เมื่อยเมื่อยแบบนี้ต้องประคบ
พอยกไม่ขึ้น
ต้องประคบ
โอ้เมื่อยนะ
ประคบประจำเออเอ่อที่เขานั่งอยู่อ่ะถ้าเขานั่งอยู่โซฟาไม่ได้นอนที่เตียงใช่ไหม ก็เอาที่นอนร้อนอ่ะมาปูโซฟาให้เขานั่งให้อุ่นอุ่นตลอดเปิดเบอร์หนึ่งก็ได้
ค่ะ เออนู่นเอาเอาที่วางที่เท้าอ่ะค่ะที่เท้าเขาเย็นนะเออที่ที่วางเขาอ่ะน่าร้อนร้อนหนูจะวางเขาอย่างนี้อ่ะ
ใช่
วางที่เท้าเออเพราะว่าเขานั่งจะให้ไปลงที่ขาเขาที่เตียนเขาเนาะ
เออ อืม
ได้ร้อนร้อน
อ่า อืมใช่
อืมอืม
นะ
อ๋ออ๋อค่ะเอวเนาะหนูจะไป
คือคืออายุมากแล้วหนีหนีหนีความร้อนไม่ได้ต้องให้อุ่นๆตลอดเวลา นะครับ
เออเออสมัยก่อนนะโอ้อาจารย์ซื้อสมัยก่อนเขาไม่เขาไม่เป็นไม่ไม่หกล้มมือก็เย็นแต่อีไม่ชอบกินน้ำขิงอ่ะตั้งแต่อีไม่สบายนะหนูให้กินน้ำขิงทุกวันเขามือไม่เย็นคนเกนะเราซื้อ
อืม ใช่ถูกต้อง
มือมันเย็นเลยเว้ยเราซื้อฮะ
ใช่ถูก
โอ้โหกินอัตโนมัติเลย
อา อะฮะ
เอกคนที่คนเขาคนเข้ามานะเขาเขามือไม่ร้อนไม่ไม่เย็นนะก็สักพักหนึ่งก็ปีหนึ่งนะมือเขาเย็นไปเรื่อยๆเลยเว้ยคนแก่เนาะเราซื้อ
อืม ใช่ ใช่ ก็ต้อง ก็ต้องกินน้ำขิง
ผมไกลตกเลย
เออ
น้ำขิงหกวันใช่กินเล็ดร้อนแต่มือไม่ไม่เย็นแล้วมือเขาไม่เย็นแล้ว
เออ ดีแล้ว
ใช่เขาอืมดีดีน่าจะน่าจะบอกว่าตัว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 เอวตัวเอวบนเขาปวด
นะครับ อืม อืม
ใช่เออเมื่อก่อนกดละขายสักพักหนึ่งก็เมื่อวันกดเขาบอกว่าเจ็บเจ็บเจ็บที่ที่ตรงเอวนิดหน่อยก็ไม่มาก
ใช่ ใช่ก็ต้องกดตรงนี้
ใช่ใช่หนูก็จะได้ลงพกล้นที่ตัวเอวด้วยเนาะที่เอวด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณมากเหล่าซื้อขอบคุณค่ะค่ะ
ครับยินดีครับ ครับ
เราซื้อคะ
ครับ เชิญครับ ครับ
เอ่อหนูจะขอถามเรื่องวินิจฉัยหนูไปเจอคนหนึ่ง
อืม
ขาบวม
อืม
ทั้งสองข้าง
อืม
บวมตั้งตั้งแต่หัวเข่าลงมาก็บวมบวมทั้งขาแหละเอางี้
อืม
แล้วเขาบอกว่าเขาไม่เจ็บ
อืม
แต่ว่าบวมคล้ำดำเลยอ่ะ
อืม อือฮึ
นี่เราเราเรายังไงกดเส้นสะโพกเหรอคะเราสื่อ
โอเค เอ่อ เส้นสะโพก คือเราก็จะเห็นได้ว่าตรงนี้มันบวม
ใช่บวม
ตรงนี้มันบวม ถ้าจะพูดมันก็เกี่ยวกับเส้นสะโพก ก็ไปกดดูว่ามีเส้นสะโพกไหม
อ่ะ
แต่เนื่องจากว่ากดเส้นสะโพกเนี่ย มันไม่ได้ช่วยแก้ไขเรื่องบวม
อ่า
เพราะบวมมันเป็นจ้วง
อ่ะ
กดเส้นสะโพกนี่มันไปแก้ไขเรื่องเจิ้ง ถ้ามีปวดก็ไปกดเส้นสะโพกก็จะดีขึ้น
ไม่ปวดเราซื้อเขาบอกเขาไม่เจ็บ
เออถ้าไม่ปวดเนี่ย
แต่ว่าตึง
อ่า โอเค ถ้าตึงก็ยัง ยัง ยังโอเค ตึงก็ยังคือเกี่ยว เกี่ยวกับเส้นสะโพก เพราะความรู้สึกแน่นตึงคันแสบ
อืม
พวกนี้ถือว่าเจิ้งทั้งนั้น เพราะฉะนั้น
อืม
ตรงเส้นสะโพกก็ต้องไปกด ส่วนตรงนี้เนี่ย ขาบวมเนี่ยเป็นจ้วงใช่ไหมครับ
อืม
อ่า เป็นจ้วงก็เน้นประคบอุ่นที่ขา
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีถุงถั่วอุ่นแล้วห่อขาเขาไว้ทั้งขาเนี่ยระยะยาวๆนะ
อ๋อ เออ
มันจะช่วยได้เยอะ แล้วก็ เอ่อ ให้เขาแช่น้ำร้อนก็ได้ แช่น้ำร้อนก็ได้ แช่น้ำอุ่นนะ เอ่อวันหนึ่งสองครั้ง
อ๋อ
ให้มันถึง ถึงแข้งนะ ทีนี้ เอ่อ เอ่อ เนื่องจากว่าเขาน้ำก็ไม่ค่อยดี แช่นานก็ไม่ค่อยดี เพราะฉะนั้นเราก็จะให้เขาสวมถุงพลาสติก
นั่นสิ
แล้วค่อยเอาลงน้ำร้อน
อ๋อ ค่ะ
เอาลงน้ำร้อนให้ประมาณถึงแข้งเอาถุงกอบแก็บ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ให้เขาสวม
อ่าอ่า
แล้วก็ให้เขาเหยียบอยู่ในถุงกอบแก็บ แล้วน้ำก็อยู่ข้างนอก
อ่า อ่า
แล้วเอ่อ เอ่อก็สักสักประมาณสิบห้านาทียี่สิบนาที ทำวันละสองครั้งดู
อ่า
นะครับ
ก็ก็คือประคบร้อนแหละเนาะเหล่าซือเนาะ
ใช่ก็คือประคบร้อนนะครับ อายุเท่าไหร่ละ
แถวแถวเจ็ดสิบ
อ่าก็อายุมากแล้ว นะครับ
อืมแต่เดิมทีเขาแข็งแรงมากนะเอ่อคือ สงสัยว่าแล้วเขาไม่เจ็บเลยอะเราซื้อ ถามว่าปวดไหมไม่ปวดเจ็บไหมไม่เจ็บแต่ว่าตึง
อ่า อ่า คือ
แล้วไม่มีแรงในการ เดินสักเท่าไหร่
อ่าไม่มีแรง
ก็คือขาอ่อนอ่อนแรง
อ่าก็คือขาดพลังร้อนละ แบบนี้คือขาดพลังร้อนด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นตรงตรงพลังร้อนก็ต้องเติม ต้องเอ่อกินน้ำขิงเข้มข้น แล้วก็ตรงบริเวณนี้บริเวณสะโพกตรงนี้ก็ประคบให้เยอะ
อืม อืม
นะครับเพราะว่าสะโพกตรงนี้มันมีเรื่องตึง แล้วส่วนตรงที่เป็นช่วงเราก็ต้องไปจัดการที่เป็นช่วง ซึ่งจัดการที่เป็นช่วงลักษณะช่วงแบบนี้เนี่ยที่มันที่มันบวมมาตั้งตรงนี้เราไม่รู้ว่าจุดเจ็บเขาอยู่ตรงไหนหรอก
อืมเขาไม่เจ็บ
มันเออมันมันมันไปคำดูมันก็ไม่เจอบางทีมันบวมแล้วมันอยู่ลึกไง เออเออมันอยู่ลึกไงเพราะฉะนั้นเราก็ใช้ประคบเอา
อืม อืมอืมอืม
เติมพลังร้อนเอาที่พื้นที่ที่มันเสียหายตรงนี้
อ่า อ่าอ่าอ่า
นะครับแล้วก็น้ำขิงก็ต้องกิน ก็ต้องเอ่อลดอาหารเอ่อที่เป็นฤทธิ์เย็นก็ต้องสังเกตเขาด้วย
อ่า อืม อืม
อะไรพวกนี้ นะครับ
อืมอืมอืมขอบคุณค่ะเราซื้อ
ครับ